เลย เอ้ย แดกเหี้ยอะไรอย่างงี้วะ
ของซุปเปอร์แวร์หรือเปล่าเนี่ยพูดเลย
เฮ้ย
ซุปยักษ์อ่ะ
ขอถามเราหน่อยใครขโมยตังกูไป5 บาทนะกูไม่เข้าใจ ผมถามอีกที5 บาทผมไปไหนใครขโมยไอ้นู่นขโมยมึงอย่าเสือกไอ้สัตว์เดี๋ยวกูยิงไส้แตกเนี่ย
เออระวังปากหน่อยระวังปากหน่อยเดี๋ยวมึงไอ้ดำเดี๋ยวแตก
ไอ้เหี้ยกูแค่บอก มองหน้าหาเตียมเหรอ
เออไอ้นั่นขโมยครับเสือก
ไหวเอฟวี ผมถามคุณอีกทีนะครับว่า5 บาทของผมหายไปไหน ใครรู้มั่ง ต้องเป็นเวรเว้นกรรมกลมกวนกันไปต้องวนอย่างกันอย่างนี้เป็นลูกโซ่
ใช่ใช่ครับ เข้าใจไหม
ไม่ใช่เอะอาจจะหนีนี่กู
เดี๋ยวตายนะระวัง
5 บาทแค่นี้มึงยังหาไม่ได้
ไอสัตว์แค่5 บาท
กูถามอีกทีว่า5 บาทไปไหนฮะไอ้หน้าแหลม
เออ 5 บาทไปไหน
มันตกอยู่แถวท่อครับผมเอ้ย
อ้าวเวียงโตอีกไอ้เหี้ย
กูถามอีกทีว่า5 บาทไปไหนแค่5
เดี๋ยว
บาทมึงไม่มีจังตายหรือไงมึงเป็นดอลลาร์นะเว้ย
มันอยู่ในถังตังกูที
ใช่ ตังกูหายไปไหน 5 บาทมึงเห็นไหม
มันอยู่ในถังมันอยู่ในรถผม
แค่นี้แหละมึงก็บอกมา5 บาทกูไปไหนเฮีย
อ้าวกูบอกว่าอยู่ในรถไงครับ
ไหนๆกันแน่วะไอ้สัตว์เดี๋ยวกูยิง 5 บาทกูแค่นี้ยังหาไม่ได้แล้วค่าเช่าบ้านมึงสักจ่ายกูได้ไอ้ซาสนตีเลย
อ้าวเคลียร์มันดิ ลาก่อยเพื่อน
5 บาทแค่นี้ยังไม่ให้
มันอยู่ในรถมันอยู่ในรถมันอยู่ในรถ
เดี๋ยวกูยิงนะ 5 บาท
กูบอกว่ามันอยู่ในรถ
5 บาท 2 5 บาท 3 5 บาท
มึงไม่เชื่อกูเอาไอ้
4 ยิงแม่งไอ้สัตว์แม่ง5 บาทกูไปไหน5 บาทกูไปไหน
เจ็บ
กูต้องการแค่5 บาท
เจ็บมันอยู่ในรถ
ผ่อนเหี้ยเป็นอะไรปีละปีสัตว์ปีนึงอะบาทหนึ่งนะเว้ย
ไอ้สัตว์ก็แต่
ดอกไม่ใช่ถูกๆเดี๋ยวกูยิงนะมึงระวังให้ดีมึงจ่ายทีละเท่าไหร่ฮะไอสัตว์
แค่ 5 บาทเองแค่5 บาท แค่5 บาท
ปีละบาทเหรอ
ไม่ใช่ปีละบาทกูบอกแค่5 บาท
โอ้ยิงเลยลูกพี่เอาไง ยิงแม่งเลย เฮ้ยลูกพูด